สะอาดบุรีจูเนียร์โรงเรียนปลอดขยะ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมร่วมกับไทย พี บี เอส จัดแข่งขันโรงเรียนปลอดขยะสู่ความยั่งยืนค้นหาสี่โรงเรียนน้องใหม่ที่มีการจัดการขยะที่ดีที่สุดเพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทปีที่สามซึ่งคราวนี้กลับมาในชื่อของสะอาดบุรีจูเนียร์โรงเรียนปลอดขยะ โดยแต่ละโรงเรียนจะได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนพี่เลี้ยงทั้งหมดสี่โรงเรียนเข้ามาโค้ชโรงเรียนน้องใหม่ในการแก้ปัญหาขยะในระยะเวลาสามเดือน วันนี้เราจะมุ่งไปภาคตะวันออกเพื่อไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตัวแทนโรงเรียนน้องใหม่จากจังหวัดจันทบุรีที่น่าจับตามองไม่แพ้กันอย่างโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกครับ ด้วยอาณาเขตกว่าหนึ่งร้อยไร่ทำให้เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาและทำให้ต้องเข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือ
จองขุดคุย เขาปิดอยู่ค่ะพี่ เอ้ยโรงเรียนเขาปิดอยู่เลยจะไม่
ใช่ไม่มี
แต่ก็มี
อ๋อจริงด้วยทิ้งผิด
จะเห็นได้เลยนะครับว่าขยะบางอย่างยังไม่ถูกนำไปจัดสรรให้ถูกที่ถูกถัง ซึ่งบวกกับช่วงที่โรงเรียนยังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์ก็ทำให้การประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดการขยะยังไปได้ไม่ทั่วถึงเสียทีเดียว แต่ทีมน้องใหม่ก็ไม่หวั่นเพราะมีพี่เลี้ยงมือโปรอย่างโรงเรียนเบญจมราชูทิศเสมือนพี่น้องท้องเดียวกันมาดูแลและให้คำปรึกษากันแบบครบเครื่อง ด้วยพื้นที่กว้างขวางพอที่จะรังสรรค์สถานที่การเรียนรู้เพิ่มเติมได้นั้นก็ทำให้ขลุงรัชดาภิเษกเนรมิตศูนย์การเรียนรู้ขนาดย่อมไว้รอต้อนรับการหมุนเวียนขยะที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่อีกด้วย อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมาคอยลุ้นไปด้วยกันว่าแผนการจัดการขยะที่ถูกวางมาแล้วของพวกเขาจะช่วยทำให้โรงเรียนขาวสะอาดครบวงจรอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
ด้วยความที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับขยะหลักๆที่พบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษใบไม้นะครับที่หล่นอยู่ตามพื้นสำหรับการทำปุ๋ยเนี่ยอาจจะต้องมีการบริหารจัดการในรูปแบบอื่นหรือวิธีการอื่นอย่างเช่นการทำเสวียนล้อมต้นไม้ในบริเวณที่ไกลจากการขนย้ายมาที่สถานที่จัดทำปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จุดเด่นของเขาที่พี่นิดเห็นคือเขามีโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยความที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยผลไม้ขึ้นชื่อคือทุเรียนเขาก็ให้เด็กๆเก็บเปลือกผลทุเรียนเขาก็เอาตรงนั้นแหละมาใช้ประโยชน์ต่อมาทำเป็นถ่านอัดแท่งแล้วก็มาสกัดสารจากเปลือกทุเรียนเนี่ยเอามาทำเป็นสบู่อันนี้น่าจะต่อยอดได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง
ร่วมติดตามให้กำลังใจได้ในรายการสะอาดบุรีจูเนียร์ทางไทย พี บี เอส และที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้เพื่อร่วมโหวตและให้กำลังใจโรงเรียนที่คุณรักให้ได้รับรางวัล Popular Vote ด้วยนะคร
ขลุงรัชดาภิเษั
บ
ก